สวัสดีครับ ตาสุคีรีนะครับ ภาพย้อนหลังสักนิดนะครับ เช้านี้นะครับที่อ่างเก็บน้ำคลองบึง นะครับ ผมก็ ออกจากเต็นท์แล้วก็มาถ่าย ก็เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ ก็พบเครื่องบินนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบินนะครับ ผมก็ถ่ายเวลาเช้า ไม่สามารถถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นได้เนื่องจากว่า ภูเขาบังเอาไว้นะครับ เลยถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เริ่มจากทิศตะวันออกแล้วก็วน ไปทางด่าอ่างเก็บน้ำนะครับ ท่านก็ลองดูนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามร้อยหกสิบ องศาที่อ่างเก็บน้ำ คลองบึงนะครับ